ผู้สัมผัสแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือหนึ่งผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็คือมีโอกาสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ มีการพูดคุยกันมีการไอจามใส่กันถ้าไปไอจามใส่กันนี่ถือว่าเสี่ยงสูงมากถ้ามีการพูดคุยก็ห้านาทีที่สัมผัสใกล้ชิดโดยที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยทั้งคู่หรือว่าอยู่ในห้องเดียวกันนะนานกว่าสิบห้านาทีอากาศไม่ถ่ายเทแล้วก็ไม่มีการใส่หน้ากากอนามัยกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ต้องดำเนินการก็คือหนึ่งจะต้องกักตัวสิบสี่วันจะกักตัวเองอยู่ที่บ้านหรือกักตัวในสถานที่ราชการกำหนดอันนี้แล้วแต่กรณีอันที่สองจะต้องมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับครั้งแรกตอนนี้ที่แนะนำก็คือหนึ่งครั้งแรกหลังจากที่รู้ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพื่อให้แน่ใจว่าผลถ้าท่านผลบวกท่านก็จะเป็นผู้ติดเชื้อเราจะได้ไปหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต่อไปแต่ถ้าท่านผลเป็นลบก็แปลว่าคนที่ท่านไปสัมผัสก่อนหน้านี้ปลอดภัยไม่ไม่มีความเสี่ยงจะได้ไม่ต้องกังวล จากนั้นการตรวจครั้งแรกไม่ได้แปลว่าท่านจะไม่ติดเชื้อนะครับ เพราะเราจะต้องติดตามท่านจนครบระยะกักตัวสิบสี่วันแล้วก็ระยะฟักตัวของโรคส่วนใหญ่จะเป็นในวันหลังๆนะครับจากประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เราดำเนินการก็คือหลังจากที่ผลตรวจเชื้อครั้งแรกเป็นลบไม่ได้แปลว่าท่านปลอดภัยนะครับขอให้ท่านกักตัวอยู่ที่บ้านใส่หน้ากากอนามัยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ควรจะไปอยู่ในที่ชุมชนหรือไปพบปะคนอื่นเด็ดขาดนะครับหลังจากนั้นเจ็ดวันหลังจากที่ตรวจแลบครั้งแรกก็จะมีการตรวจครั้งที่สองต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละวันที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็จะทำให้โอกาสจะพบเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าการตรวจพบครั้งที่สองครั้งที่สามไม่ใช่ประเด็นประเด็นว่าท่านตรวจอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับตอนนี้คำแนะนำของเราก็คือหนึ่งตรวจครั้งแรกที่ทราบหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันหลังจากตรวจแลบครั้งแรกให้ตรวจแลบครั้งที่สองและถ้าหลังจากนั้นมีข้อสงสัยก็ให้ตรวจเป็นรายๆไปผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบางรายถึงแม้จะตรวจสองครั้งผลเป็นลบแต่ต่อมามีอาการอันนี้จะต้องไปตรวจเพิ่มเติมครับผม